ผู้สูงอายุกับสื่อสังคมดิจิทัลในยุคปัจจุบันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ
ประเทศไทยเข้า
ฉะนั้นกระบวนการส่งเสริมทักษะดิจิทัลให้กับผู้สูงอายุ จึงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ไม่เพียงแต่จะช่วยพวกเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างมีอิสระ สะดวกสบาย แต่ยังสร้างสังคมที่มีความเชื่อมโยงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการพัฒนาทักษะมีความเชื่อมั่นว่าผู้สูงอายุสามารถเป็นส่วนหนึ่งของสังคมดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญยังคงรักษาความสัมพันธ์สังคมครอบครัวและสังคมรอบข้างได้อย่างมีความสุข ซึ่งภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการส่งเสริมทักษะให้กับผู้สูงอายุ ดังนี้ หนึ่ง การจัดอบรมหรือทำเวิร์กช็อปในชุมชนเพื่อให้ผู้สูงอายุเข้าถึงได้อย่างง่ายและสะดวก สอง พัฒนาแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่สะดวกง่ายต่อการเข้าถึงให้กับผู้สูงอายุ สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้เข้าร่วมกลุ่มการเรียนรู้หรือชุมชนออนไลน์ ส่วนตัวของผู้สูงอายุเองก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและยอมรับการเปลี่ยนแปลงดังนี้ เริ่มต้นจากการใช้อุปกรณ์สื่อสารง่ายๆ สอง ฝึกใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆอย่างตั้งใจ เข้าร่วมคอร์สการเรียนรู้ที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น รู้จักการเรียนรู้และเท่าทันสื่อในทุกรูปแบบ สามารถนำสื่อสังคมออนไลน์เพื่อสร้างความสัมพันธภาพภายในครอบครัวและเพื่อนฝูง การระมัดระวังการหลอกลวงทางออนไลน์ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำคัญสามารถใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อการพัฒนาตนเองได้เป็นอย่างดี สามารถใช้สื่อข้อมูลข่าวสารของสื่อสังคมออนไลน์ในการติดตามข่าวสารอย่างเป็นระบบ สามารถฝึกฝนเรียนรู้ทดลองใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้เป็นอย่างดี และข้อที่สำคัญคือสามารถรับมือกับความท้าทายของโลกในยุคออนไลน์ได้อย่างดีที่สุด แต่ที่สำคัญที่สุดควรแบ่งปันเวลาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้ดีที่สุดไม่มากจนเกินไป
จนลุ่มหลงหรือเสพติดกับมัน จนเป็นอันตรายต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิต ซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้สื่อสังคมออนไลน์ยังเป็นอาชีพหนึ่งที่สำคัญ เป็นนายหน้าขายของออนไลน์ หรือการเป็นยูทูบเบอร์ตามความถนัดของผู้สูงอายุแต่ละคน ซึ่งก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผู้สูงอายุอย่างเราเราทำกันได้นะคะ ก็นับเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจที่ประกาหามาเล่าให้ฟังกันนะคะ โปรดติดตามกันต่อไปนะคะ